งานศพที่ควรเต็มไปด้วยน้ำตา กลับกลายเป็นพิธีแต่งงานที่ทำให้ทั้งอยุธยาสะเทือน ลูกสะใภ้แต่งกับพ่อสามีต่อหน้าศพแม่สามีที่เพิ่งสิ้น เสียงกลองเสียงวิญญาณและเงาอาถรรพ์ทั้งหมดกำลังบอกเราว่า บาปครั้งนี้ไม่มีวันหลบหนีได้ เรื่องจริงหรือคำสาปคุณต้องฟังจนจบ สะเทือนทั้งอยุธยา เสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์ดังก้องไปทั่ววัด กลิ่นธูปคละคลุ้งหนาแน่นในอากาศ เสียงสวดมนต์ช้าๆก้องสะท้อนตามกำแพงโบสถ์เก่า แม่สามีเพิ่งสิ้นไปเมื่อ3 วันก่อน ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาร่วมงานศพ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าและความเคร่งขรึม แต่สายตาหลายคู่กลับจับจ้องไปที่ลูกสะใภ้คนสวย เธอสวมชุดดำสนิท ริมฝีปากซีดจางเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แววตากลับไม่เหมือนกับความโศกเศร้าที่ควรมี เธอมองไปยังพ่อสามี ชายชราที่เพิ่งเสียภรรยา แววตาของเขาและเธอมีบางอย่างซ่อนอยู่ เมื่อพิธีเผาศพจบลง ไฟลุกโชนกลืนกินร่างไร้วิญญาณของแม่สามี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับทำให้ทั้งอยุธยาต้องตะลึง เสียงกลองมโหระทึกดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนคิดว่าเป็นพิธีต่อเนื่องของงานศพ แต่กลับกลายเป็นพิธีแต่งงานที่ถูกจัดขึ้นในทันที เจ้าสาวคือเธอ ลูกสะใภ้ที่เพิ่งเสียแม่สามีไปไม่กี่วัน เจ้าบ่าวคือพ่อสามี ผู้ชายที่ยังไม่ทันเช็ดน้ำตาแห่งความสูญเสีย เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบทิศ เหมือนฝูงผึ้งที่ถูกรบกวน บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนเบือนหน้าหนีเพราะรับไม่ไหว แสงตะเกียงวูบไหวสะท้อนบนผนังโบสถ์เก่า เงาของคู่บ่าวสาวประสานกันอย่างบิดเบี้ยว กลิ่นขี้ผึ้งผสมกับควันไฟจากเมรุยังคงอบอวล ทุกสายตายังคงจับจ้อง หัวใจของผู้คนเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังลอดออกมาจากมุมโบสถ์ มันไม่ใช่เสียงแห่งความสุข แต่เป็นเสียงที่ปนเปไปด้วยความเสียดสีและไม่เชื่อสายตา ผู้ใหญ่บ้านยืนขึ้น ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขาตะโกนถามออกมา นี่เจ้าทั้งสองคิดอันใดอยู่หรือ ลูกสะใภ้หันไปมอง ริมฝีปากแดงสดแย้มยิ้มชาๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนกำลังเศร้าโศก เธอหันไปประสานมือกับพ่อสามีอย่างแน่วแน่ ลมกลางคืนพัดผ่าน เสียงใบโพสั่นกระทบกันดังกราว เหมือนจะเป็นพยานให้กับเหตุการณ์อันไม่อาจให้อภัย บางคนถึงกับทำไม้กางเขน บางคนยกมือไหว้ท้องฟ้า เหมือนกำลังกลัวบาปกรรมจะตกลงมาทันที พ่อสามีเอื้อมมือขึ้นประคองเจ้าสาว น้ำเสียงของเขาสั่น แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นางคือผู้หญิงที่ข้ารักมานานแล้ว ฝูงชนโห่ร้องด้วยความตกใจ บางคนร้องไห้ บางคนตะโกนสาปแช่ง แต่ไม่มีใครขยับเข้าไปขัดขวาง เหมือนถูกแรงลึกลับตรึงร่างให้ยืนดูอยู่ห่างๆ ไฟจากตะเกียงเริ่มริบหรี่ ควันดำจากกองฟืนยังคงลอยขึ้นฟ้า กลิ่นเถ้าถ่านผสมกับกลิ่นน้ำอบที่ใช้ในงานศพ อบอวลจนทำให้หลายคนรู้สึกคลื่นไส้ ลูกสะใภ้ก้มหน้าลง เธอเอื้อมมือไปแตะที่แหวนทองคำเก่า แหวนวงนั้นคือของแม่สามีที่เพิ่งสิ้นไป เธอสวมมันเข้ากับนิ้วของตนเอง อย่างไม่ลังเล เสียงฮือฮาดังระเบิดขึ้นอีกครั้ง ทุกสายตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เงาของผู้ตายยังเหมือนวงเวียนอยู่รอบๆ บางคนพูดว่ามีเสียงคร่ำครวญดังแผ่วเบาจากกองไฟ เหมือนแม่สามียังไม่ยอมไปจากที่แห่งนี้ หัวใจของคนทั้งงานเต้นระรัว บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นความหนาวเย็นแปลกประหลาด แม้ไฟยังลุกโชนแต่หลายคนกลับรู้สึกเหมือนถูกห่อล้อมด้วยไอเย็นจับขั้วหัวใจ และในขณะที่พิธีแต่งงานยังคงดำเนินไป เสียงกลองกลับเปลี่ยนจังหวะ จากจังหวะแห่งความสุข กลายเป็นเสียงหนักหน่วงเหมือนการปลุกวิญญาณ ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระซิบถาม เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีใครคาดเดาได้เลย เสียงกลองยังคงดังก้อง ดังเหมือนหัวใจของคนทั้งงานกำลังสั่นสะท้าน ทุกจังหวะกระแทกลงในอกของผู้ที่ยืนมุงดู จนหลายคนรู้สึกหายใจไม่ออก สายลมพัดแรงขึ้น พัดให้ผ้าขาวที่คลุมโลงศพลอยสะบัด เหมือนมีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เด็กเล็กที่มาร่วมงานเริ่มร้องไห้จ้า เสียงแม่ปลอบดังระงมไปทั่ว ลูกสะใภ้ยังยืนสงบนิ่ง ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย แววตาของเธอเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ผู้คนอ่านไม่ออก แต่ทุกสายตารู้สึกได้ถึงความน่าหวาดหวั่น พ่อสามีมองลูกสะใภ้อย่างอ่อนโยน สายตานั้นแตกต่างจากเมื่อเขามองภรรยาที่เพิ่งสิ้นไป มันคือสายตาของชายหนุ่มผู้หลงใหล เต็มไปด้วยความปรารถนาและความเป็นเจ้าของ ผู้เฒ่าคนหนึ่งกระซิบกับคนข้างกาย ข้าเห็นทั้งคู่แอบเจอกันหลายครั้งแล้ว เสียงกระซิบนี้แพร่กระจายอย่างไฟลามทุ่ง ผู้คนเริ่มหันมองด้วยแววตาโกรธเกรี้ยวมากยิ่งขึ้น เงาของเปลวไฟส่องไปยังใบหน้าเจ้าสาว ทำให้รอยยิ้มของเธอดูเบี้ยว เหมือนรอยยิ้มของคนที่เพิ่งชนะในเกมอันชั่วร้าย เธอเดินไปข้างหน้า เหยียบลงบนเศษขี้เถ้าที่ร่วงเกลื่อนพื้น เสียงกรอบแกรบของกระดูกที่ไม่ดังขึ้นเบาๆ จนผู้คนขนลุกไปตามกัน ทันใดนั้น เสียงคร่ำครวญแผ่วเบาดังออกมาจากกองไฟ เหมือนเสียงของผู้ตายที่ยังไม่อาจไปไหน บางคนถึงกับเข่าทรุดลง ร้องออกมาด้วยความกลัวว่าเป็นวิญญาณของแม่สามีที่กลับมา พ่อสามีรีบโอบกอดเจ้าสาว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและความตึงเครียด อย่ากลัวเขาพูดเสียงสั่น เพราะนางยังอยู่ข้างเราเสมอ คำพูดนั้นยิ่งทำให้คนทั้งงานช็อก เหมือนเขายอมรับโดยตรงว่าความสัมพันธ์นี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ภรรยาจะสิ้น หญิงชราคนหนึ่งกรีดร้องออกมา เจ้าคือผู้ทรยศ เสียงสาปแช่งดังระงม แต่ลูกสะใภ้กลับไม่หวั่นไหว เธอหันไปสบตากับฝูงชน ก่อนจะพูดเสียงดังชัดเจน ใช่ข้ารักเขาและข้าจะไม่ปฏิเสธ ความเงียบปกคลุมทันที มีเพียงเสียงกองไฟที่ยังคงลุกโชน และเสียงหัวใจของคนดูที่เต้นแรงราวจะระเบิดออกมา ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่มืดครึ้มส่งเสียงคำรามของฟ้าผ่า แสงวาบส่องลงบนเมรุ เงาของเปลวไฟเต้นระบำบนผนังโบสถ์เก่า เหมือนภาพของใครบางคนกำลังหัวเราะเยาะ คนทั้งงานรู้สึกได้ทันที ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากค่ำคืนนี้เอง เสียงฟ้าผ่ายังคงดังสะท้อน ทุกคนเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆดำหนาทึบปกคลุมจนแทบไม่เหลือแสงจันทร์ สายลมหมุนวนแรง เศษเถ้าถ่านปลิวเกลื่อนเหมือนฝนสีดำ กองไฟที่เผาศพเริ่มแตกเสียงดังเปรี้ย เปลวไฟพลันลุกสูงขึ้น เหมือนมีสิ่งบางอย่างกำลังดิ้นรนออกมา กลิ่นไม่คละคลุ้งจนหลายคนต้องเอาผ้ามาปิดจมูก แต่มันไม่ใช่กลิ่นไม้หรือผ้า มันคือกลิ่นคาวคลุ้งของเนื้อที่ยังไม่ยอมสงบ เด็กเล็กหลายคนร้องไห้ไม่หยุด ผู้เฒ่าบางคนเริ่มท่องบทสวด เสียงสวดขาดห้วงและสั่นเครือด้วยความหวาดกลัว ลูกสะใภ้กลับยืนนิ่ง แววตาเย็นชาเหมือนคนที่เตรียมใจมานาน เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงในผิว เลือดไหลซึมออกมาแต่เธอกลับยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้คนมองรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอก พ่อสามีสั่นไปทั้งร่าง เขาพยายามจับมือลูกสะใภ้ให้มั่น แต่เหงื่อที่ไหลท่วมทำให้มือของเขาสั่นไม่หยุด เราจะผ่านคืนนี้ไปด้วยกัน เสียงเขาเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องยาวโหยหวนดังออกมาจากกองไฟ เสียงนั้นชัดเจนจนคนทั้งงานหยุดหายใจ เหมือนเสียงของผู้หญิงที่เพิ่งถูกพรากสิ่งสำคัญไป ผู้คนหลายคนถึงกับทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เงาควันดำลอยวนขึ้นสูง ก่อนจะก่อตัวคล้ายร่างของหญิงชรา ผมยาวสยายหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เงานั้นจ้องตรงไปที่คู่บ่าวสาว แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้เสียง แต่ทุกคนในงานรู้ดีว่ามันคือคำว่าทำไม ลูกสะใภ้กัดริมฝีปากแน่น ราวกับกำลังต่อสู้กับความกลัวที่ผุดขึ้นในใจ เธอหันไปตะโกนใส่วิญญาณ ข้ารักเขา รักมากกว่าที่เจ้าจะเข้าใจ เสียงสายลมคำรามก้อง เหมือนฟ้าดินสั่นสะเทือนกับถ้อยคำนี้ ผู้คนเริ่มหนีแตกตื่น บางคนสะดุดล้มบางคนร้องไห้โฮ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลแต่พ่อสามีกลับยืนตรึงอยู่กับที่ น้ำตาไหลอาบแก้มเขายกมือขึ้นสูง อภัยให้ข้าด้วย ข้าไม่อาจห้ามหัวใจตนเองได้ ร่างควันของแม่สามีสั่นไหว เหมือนจะร้องไห้ออกมา ก่อนที่เปลวไฟจะพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง เงานั้นหายวับไปในอากาศ เหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่ก้องสะท้อนในหัวทุกคน หลังจากนั้น ความเงียบเข้ามาปกคลุม เพียงเสียงหอบหายใจของผู้คนดังสลับกับเสียงกลองที่ค่อยๆเบาลง แต่ในความเงียบนั้น ทุกคนยังคงสัมผัสได้ถึงความโกรธ และความเศร้าของวิญญาณที่ยังไม่ยอมดับ คู่บ่าวสาวยืนเคียงกันอยู่กลางเถ้าถ่าน แม้ผู้คนรอบข้างจะสาปแช่ง แต่แววตาของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความมั่นคง และนั่นทำให้ผู้คนยิ่งกลัวว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ อาจไม่ใช่แค่เรื่องอื้อฉาว แต่อาจเป็นคำสาปที่จะตกทอดไปทั้งตระกูล รุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดยามอรุณส่องลงมาที่อยุธยา แต่บรรยากาศกลับไม่ได้สดใสอย่างที่ควรจะเป็น หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งเมือง เสียงนกกาโฉบวนดังระงมบนยอดวัด เหมือนเป็นสัญญาณลางร้าย ชาวบ้านที่ไปร่วมงานเมื่อคืน ต่างตื่นขึ้นมาพร้อมอาการประหลาด บางคนมีไข้สูง บางคนเพ้อเหมือนถูกวิญญาณตามหลอกหลอน เด็กเล็กหลายคนร้องไห้ไม่หยุด จนผู้ใหญ่ต้องพาไปหาหมอพราหมณ์ แต่ก็ไม่มีใครรักษาได้ ข่าวเรื่องการแต่งงานต้องห้ามแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ทุกตรอกซอกซอย ไม่มีใครไม่พูดถึง ลูกสะใภ้แต่งกับพ่อสามีหลังงานศพ คำพูดนี้เหมือนคำสาปที่กรีดลึกในหัวใจผู้คน พ่อค้าต่างเมืองที่ได้ยินข่าวยังถึงกับขนลุก บางคนรีบเก็บของกลับทันที เพราะเชื่อว่าเมืองนี้กำลังถูกอาถรรพ์ครอบงำ ในคฤหาสน์ของครอบครัวนั้น ลูกสะใภ้และพ่อสามีใช้ชีวิตเหมือนคู่บ่าวสาวใหม่ โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารหรูหรา แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามารับใช้ เพราะบ่าวไพร่หลายคนลาออกไปทีละคน พวกเขากลัวเสียงกรีดร้องที่ดังยามค่ำคืน เสียงที่บอกว่าเป็นเสียงของแม่สามี ทุกคืน ไฟตะเกียงจะดับลงเองโดยไร้สาเหตุ ประตูไม้เก่าจะเปิดปังแรงราวกับมีคนทุบ และบางครั้ง เงาผมยาวก็สะบัดผ่านหน้าต่าง แม้จะปิดด้วยผ้าหนาเพียงใดก็ตาม ลูกสะใภ้เริ่มฝันร้ายซ้ำๆ เธอเห็นแม่สามียืนอยู่ปลายเตียง ใบหน้ามีรอยไม่เกรียมจากไฟ แต่ดวงตากลับจ้องมองมาด้วยความเศร้า เธอสะดุ้งตื่นทุกครั้งด้วยเหงื่อชุ่มตัว แต่เมื่อหันไปหาพ่อสามีก็เพียงกอดเธอแน่น และกระซิบว่า อย่าได้กลัว นางทำอะไรเราไม่ได้ ทว่าในใจของเธอ กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทุกเสียงที่ดังขึ้นในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงแมลงหรือเสียงลม กลับกลายเป็นเหมือนเสียงกรีดร้องของคนตาย ไม่เพียงเท่านั้น ชาวบ้านเริ่มพบเจอเรื่องลี้ลับมากขึ้น บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่บนกองเถ้าศพที่วัด บางคนเล่าว่าตอนกลางคืน เสียงกลองมโหระทึกยังคงดังขึ้นเอง แม้จะไม่มีใครอยู่ใกล้ เด็กเล็กสองสามคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คนเฒ่าคนแก่พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่านั่นคือผลของบาป บาปที่พ่อสามีกับลูกสะใภ้ร่วมกันก่อ แต่ทั้งคู่กลับไม่ยอมถอย พวกเขาใช้ชีวิตราวกับไม่สนใจเสียงครหา แววตายิ่งแน่วแน่มากขึ้น ราวกับกำลังท้าทายวิญญาณและทั้งเมือง ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่จัดงานเลี้ยงเล็กๆภายในคฤหาสน์ ประตูไม้ใหญ่กลับเปิดออกเองทั้งที่ใส่กลอน แสงไฟวูบดับ และเงาดำก็คืบคลานเข้ามาในห้องโถง บรรยากาศเย็นยะเยือกจนหายใจเป็นควัน จู่ๆเสียงกระซิบก็ดังรอบทิศ เจ้าทรยศ เจ้าทรยศ เสียงนั้นเหมือนมาจากใต้ดินและบนฟ้าในเวลาเดียวกัน พ่อสามีรีบคว้ามือภรรยาใหม่แน่น แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งคู่รู้ทันที ว่านี่ไม่ใช่เพียงเสียงลม แต่วิญญาณของแม่สามี ได้กลับมาอีกครั้ง เงาดำแผ่คลุมทั่วห้องโถง แสงตะเกียงที่เหลืออยู่น้อยนิดสั่นไหว จนในที่สุดดับวูบไปหมดสิ้น ความมืดเข้ากลืนกินทุกมุม มีเพียงเสียงลมหายใจหอบหนักของทั้งคู่ ที่ดังก้องกังวานไปกับความเงียบ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นช้าๆ เหมือนใครบางคนกำลังเดินลากเท้าเข้ามา ทุกก้าวดังสะท้อนกับพื้นไม้เก่า จังหวะหนักแน่นราวกับจะบดขยี้หัวใจผู้ฟัง ลูกสะใภ้ตัวสั่น เธอเกาะแขนพ่อสามีแน่น เล็บจิกลงไปจนเลือดซึม แต่เขาไม่ผลักไส กลับกอดเธอไว้แน่นขึ้น แม้แววตาจะหวาดหวั่นไม่ต่างกัน ประตูห้องโถงปิดดังปัง ทั้งคู่สะดุ้ง เสียงกระจกหน้าต่างรอบด้านแตกทีละบาน เศษกระจกปลิวว่อน บางชิ้นกรีดผิวของเธอจนเลือดไหลหยดลงบนพื้น แต่เธอกลับไม่ได้ร้อง เพียงกัดฟันแน่นด้วยสายตาแข็งกร้าว แล้วเงานั้นก็ปรากฏตรงหน้า รูปร่างของหญิงชรา ผมยาวรุงรังแผ่นหน้าไม่เกรียมจากไฟเผา กลิ่นควันไม่ผสมกับกลิ่นคาวเลือดโชยแรง จนทำให้บ่าวไพร่ที่ยังเหลือเพียงไม่กี่คน กรีดร้องและวิ่งหนีออกไปอย่างไม่เหลียวหลัง ดวงตาของวิญญาณจ้องตรงมาที่พ่อสามี เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อน ทำให้แก้วหูของทั้งคู่เจ็บร้าว จนพ่อสามีต้องเอามือกุมหู แต่เขาก็ยังยืนบังร่างลูกสะใภ้ไว้ เจ้าทำร้ายข้า เสียงนั้นดังแผ่วแต่ก้องสะท้อน เหมือนมาจากนรกเบื้องลึก เจ้าทั้งสองพรากทุกสิ่งไปจากข้า ลูกสะใภ้เริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอตะโกนออกมาเสียงสั่น ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าเพียงแต่ข้ารักเขา วิญญาณหัวเราะเสียงต่ำ เสียงนั้นหนาวเย็นจนทุกขนลุกชัน ความรักที่เจ้าอ้าง คือมีดที่แทงข้าให้ตายทั้งเป็น เปลวไฟจากกองเชื้อที่ดับไปนานแล้ว กลับลุกโชนขึ้นมาเองกลางห้องโถง เงาไฟสะท้อนบนผนัง เป็นภาพหญิงชราที่กำลังร้องไห้เลือด พ่อสามีหน้าซีดเผือด เขาพยายามจะพูดออกมา แต่เสียงขาดหายเหมือนมีบางสิ่งบีบคอ เขาทรุดลงคุกเข่า ดวงตาเบิกโพลงด้วยความเจ็บปวด ลูกสะใภ้กรีดร้อง เธอพยายามดึงเขาขึ้น แต่ร่างของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจหอบถี่ เลือดเริ่มไหลออกจากปากทีละน้อย วิญญาณก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนมีแรงกดมหาศาล จนเสาไม้ในคฤหาสน์ส่งเสียงลั่น ลูกสะใภ้สั่นเทา แต่สายตายังเต็มไปด้วยการท้าทาย ถ้าเจ้าจะเอาชีวิตใคร เอาของข้าไปแทนเถิด คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบลงชั่วขณะ เปลวไฟหยุดไหว วิญญาณชะงัก แววตาหนักอึ้งจ้องไปที่ลูกสะใภ้ เสียงหัวเราะโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากล้าเสียสละเช่นนั้นหรือเจ้าเพียงแต่พูดเพื่อเอาตัวรอด เงาดำแผ่กว้าง กลืนกินทั้งคู่เข้าไปในความมืด และเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านที่ไหลมาตามลม ดังแทรกเข้ามาจากภายนอก ราวกับโลกทั้งเมืองกำลังร่วมเป็นสักขีพยาน ในคำตัดสินของวิญญาณที่ถูกหักหลัง เสียงสวดมนต์จากนอกคฤหาสน์ดังขึ้นถี่และแรงขึ้น เหมือนกระแสคลื่นซัดซ้อนเข้ามากระทบกำแพงไม้เก่า แต่แทนที่จะขับไล่วิญญาณ มันกลับทำให้เงาดำรอบห้องโถงหนาแน่นยิ่งกว่าเดิม ไฟในตะเกียงที่ดับไปแล้วพลันลุกโชนขึ้นใหม่ เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียววาววับ ส่องให้เห็นร่างวิญญาณหญิงชราอย่างชัดเจน ผิวหนังที่ไม่เกรียมเต็มไปด้วยรอยแตก เลือดสีดำซึมออกมาช้าๆตามร่องผิว สายตานั้นไม่ใช่เพียงโกรธ แต่เต็มไปด้วยความปวดร้าวที่ไม่อาจดับ พ่อสามียังทรุดคุกเข่า เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมจากริมฝีปาก เสียงหอบหายใจติดขัด เหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น อภัยให้ข้าเถิด เสียงของเขาแหบแห้งแทบไม่เป็นคำ ลูกสะใภ้โผล่เข้ากอดเขา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเงยหน้าขึ้นจ้องวิญญาณ ถ้าเจ้าจะเอาวิญญาณใคร เอาของข้าไปแทน เงาของวิญญาณชะงัก แสงไฟเขียวกระพริบแรง เสียงหัวเราะโหยหวนดังสะท้อนในทุกมุมห้อง เจ้าคิดว่าความตายของเจ้าจะชดเชยบาปได้หรือ เจ้าทรยศต่อเลือดเนื้อและสายสัมพันธ์ ไม่มีสิ่งใดลบล้างได้ ทันใดนั้น พื้นไม้ใต้เท้าทั้งคู่สั่นสะเทือน รอยแตกยาวคืบคลานไปตามพื้น ควันดำลอยขึ้นมาจากร่องแยก พร้อมเสียงกรีดร้องนับร้อยนับพัน ราวกับประตูนรกกำลังเปิดออก ลูกสะใภ้กอดพ่อสามีแน่น ร่างทั้งสองถูกแรงมืดดึงลงช้าๆ พ่อสามีพยายามตะโกน แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในความมืด สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชาวบ้านที่ยืนมองจากภายนอก เห็นแสงสีเขียวทะลุออกมาจากหน้าต่าง ตามมาด้วยเสียงแตกหักของไม้ทั้งคฤหาสน์ ผู้คนร้องโหวกเวก บางคนท่องบทสวดไม่หยุด บางคนวิ่งหนีไปโดยไม่เหลียวหลัง ภายในห้องโถง เสียงของวิญญาณดังขึ้นก้อง ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าสองคนหลบหนีไปในโลกอื่น เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ อยู่ในเถ้าถ่าน อยู่ในไฟที่ข้าถูกเผา ร่างของลูกสะใภ้กรีดร้องสุดเสียง ผิวหนังของเธอเริ่มแตกเป็นรอยไหม้ เหมือนถูกไฟมองไม่เห็นกัดกิน แต่เธอก็ยังยื่นแขนกอดพ่อสามีไว้แน่น ถ้าข้าต้องตาย ข้าจะตายไปพร้อมเขา เสียงคำพูดนี้ดังก้องไปทั่ว จนไฟสีเขียวสั่นสะท้อนแรง เงาวิญญาณชะงักอีกครั้ง แววตาที่เต็มไปด้วยโกรธแค้น พลันสั่นไหวราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง แล้วเสียงกรีดร้องยาวยืด ดังสถานไปทั้งคฤหาสน์ ก่อนร่างวิญญาณแตกกระจายเป็นควันดำ ลอยวนรอบห้อง จากนั้นหายวับไปในเถ้าถ่าน พื้นไม้หยุดสั่น รอยแตกค่อยๆปิด ไฟสีเขียวมอดดับ ทิ้งไว้เพียงเถ้าดำและกลิ่นไม่ที่แผ่ซ่าน พ่อสามีและลูกสะใภ้นอนแน่นิ่ง ร่างเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยไหม้ ดวงตาลืมค้าง แต่ไม่รู้ว่าพวกเขายังมีลมหายใจหรือไม่ ชาวบ้านที่กล้าเข้าไปในคฤหาสน์พบเพียงเถ้าถ่านกองมหึมากลางห้องโถง กับเงาผู้หญิงที่เหมือนยังนั่งอยู่ท่ามกลางเท่านั้น ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เพราะเชื่อว่าเป็นคำสาปที่จะติดตามทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปตลอดชีวิต จากคืนนั้น ชื่อของครอบครัวนี้ถูกลบออกจากบันทึกของเมือง ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง แต่เสียงกลองมโหระทึกยังคงดังขึ้นยามค่ำคืนในบางคืน เตือนให้ผู้คนจำได้ว่า มีบาปที่ไม่อาจหลีกหนีได้ รุ่งอรุณวันใหม่ แสงแดดส่องลอดผ่านต้นโพใหญ่ที่วัดกลางเมือง แต่ไม่มีใครยิ้มรับกับความสว่างนั้น เงาคืนอาถรรพ์ยังคงกดทับหัวใจผู้คนอยุธยา ข่าวเล่าขานแพร่ไปอย่างรวดเร็ว จากบ้านหนึ่งสู่ตรอกหนึ่ง จากตลาดสู่ริมแม่น้ำ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อครอบครัวนั้นอีก ทุกคำพูดมีแต่ความกลัวและความสาปแช่ง คฤหาสน์ที่เคยโอ่อ่า เหลือเพียงซากเถ้าดำและกำแพงที่ผุพัง ยามค่ำคืนคนที่เดินผ่านต่างเล่าตรงกันว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ บางครั้งเสียงกลองก็ดังขึ้นเองจากความว่างเปล่า เหมือนเตือนว่าความผิดครั้งนั้นยังคงอยู่ กาลเวลาผ่านไป เด็กเล็กที่เกิดใหม่ในเมือง ยังได้ยินเรื่องเล่านี้จากปากผู้เฒ่า ทุกคำเล่าเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ ว่าความรักที่แฝงด้วยการทรยศ ไม่อาจจบลงด้วยความสุข และแม้เวลาจะล่วงเลยหลายสิบปี แต่ในบางคืนฝนพรำผู้คนในอยุธยายังเชื่อว่า เงาของหญิงชรายังคงวงเวียนอยู่รอบคฤหาสน์เก่า สายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถาม ยังคงจ้องมองโลกใบนี้ไม่สิ้นสุด เรื่องราวจบลง แต่ความสะเทือนขวัญยังไม่เคยเลือนหาย ตำนานลูกสะใภ้กับพ่อสามี กลายเป็นคำสาปที่สอนให้คนรุ่นหลังจำไว้ว่า บางบาปไม่มีวันถูกให้อภัย